สวัสดีค่ะ วันนี้บุ้งอยู่ที่ไหนนะ วันนี้บุ้งมาเที่ยวที่Fruit and Spice Park นะคะ ที่ Homestead Miami นะคะ เป็นงาน เทศกาลกล้วยไม้นานาชาตินะคะ หรือ International Orchid Festival นะคะ ก็คนเนืองแน่นนะคะ ที่จอดรถนี่แน่นขนาดนะคะ นี่อุตส่าห์หลบมุมมาที่มุมคนน้อยที่สุดนะ ก็ยังคลาคล่ำด้วยผู้คนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ากล้วยไม้เนี่ยสวยงามขนาดไหนนะคะ แน่นมากนะคะ จุดที่มีกล้วยไม้สวยๆเนี่ย คือแทบจะไม่มีที่ถ่ายทำวิดีโอนะ ก็จะเป็นวิดีโอที่แบบว่าเก็บฟุบๆเร็วๆเร็วๆมานะคะ มันงานนี้ยิ่งใหญ่มากนะกล้วยไม้สวยๆเยอะมากนะแต่ถามราคาเป็นยังไงราคาไม่ได้ถูกนะคะบุ้งว่าราคาจะแพงกว่าท้องตลาด แต่ประเด็นของนั่นคือ พี่เดลบอกว่า it's expensive, right?
It seems like it's like double the normal price.
Double price. No, but the thing is, think about this.
Yeah.
You got everything in one place.
Yeah, that's true. Yeah.
They bring everything, all kind of orchids around the world over here.
Yeah. I Right. I would do the same thing.
So you get everything from one place instead of you shopping at Home Depot. They have only like
Yeah, two or three kind.
three, four kind that special. But over here, you get everything that called orchids.
Yeah. But I would do the same thing. I would raise the price. I wouldn't lower it.
Yeah, because they have to pay for the spot.
And you have all these people, so why not?
Yes, okay, all right. And I'm very happy that COVID-19 is a bit like slow down. People like they got the vaccines and then they don't have to, they're not wear the mask anymore outside, outdoor thing, and then it's like outside and in the sun. So we all safe, okay? All right, let's go see the orchid together, okay? เราไปดูกล้วยไม้กันนะคะ อันนี้นะคะเป็นโอ้โหกล้วยไม้นะคะที่งานInternational Orchid นะคะ สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ คือจะลง detail แต่ละดอกก็ไม่ได้นะคะ แต่ละงามแต่ละต้นนี่งามหยดย้อยเลยนะคะ นี่บุ้งทำวิดีโอไม่ทันนี่คนหนาแน่นมากนะคะ นี่นะคะให้ดูคนนะคะ หนาแน่นมากนะไม่มีที่จะเดินเลยนะ แน่นมากจริงๆนะคะกล้วยไม้หลากพันธุ์หลากประเภทนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแต่กล้วยไม้อย่างเดียวนะคะแต่ละคนนี้ก็ต้องได้กล้วยไม้กลับกันไปนะคะพี่เดล which one you like? Oh my God, it's amazing, beautiful นะคะ $35, the girl got it. It's beautiful. I don't know where is that. บรรยากาศนะคะ แน่นมาก ๆ เลยนะคะ นะคะ นี่เป็นออคิดนะคะ ว้าว that's a big orchid นะคะสูงกว่าคนอีกนะคะเนี่ยนะคะ นี่ปลูกกระถางด้วยนะคะ ที่ดูแลสูงท่วมเต็นท์นะคะให้ดอกสีแดงนะคะ โอเค คนขายก็หล่อเชียวนะคะ อ้าวแล้วก็นี่นะคะ กล้วยไม้ โอ้โห สวยๆ ทั้งนั้นนะคะ โอ้โห หลากพันธุ์นะคะ international จริง ๆ นะคะเนี่ย พันธุ์ต่างๆนะคะ ก็ไปดูนะ มีทั้งกระถาง มีทั้งต้นกล้วยไม้นะคะ ดูไม่ทันเลยนะคะเนี่ย โอ้ย ที่ไมอามี่นะคะFruit and Spice Park นะคะ ยิ่งใหญ่มากนะคะ คนเนืองแน่นนะคะ นี่นะคะ โห เลือกกันไม่ทัน คนขายก็ขายไม่ทันนะคะ โอเคนะ สวยทั้งนั้นมากนะคะ สวยนะ สวยมาก นี่นะคะ คนรักกล้วยไม้นะคะ ก็จะได้กล้วยไม้ติดไม้ติดมือกันไปนะคะ หนาแน่นเนืองแน่นทุกร้านนะคะ ร้านบางร้านนี่ก็จะมี ดอก งามเด่นอลาอลามนะคะเหมือนนี่ได้ไปละโอ้โหสวยมากๆเลย นะคะ แล้วก็นี่นะคะ บางร้านจะขายที่ไม่มีดอกอลังการ แต่ก็ยังขายได้อยู่นะคะ นะคะ ทุกร้านก็ขายกล้วยไม้นะคะนี่เราไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ อันนี้เขาจะไม่มีดอกงามๆนะ มีแต่ต้นก็ยังขายอยู่นะคะ ก็ได้อยู่นะ มีคนดูเรื่อยๆนะ แต่ฝั่งนู้นจะแน่นมากนะ จะเป็นกล้วยไม้สายพันธุ์พิเศษต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะเดินตามเข้าไปดูกันนะ นะคะ แน่นมากค่ะ ต้องหาช่วงเดินนะคะ ทุกคนก็ดูนะ คนมาก่อนโอ้โหไม่เห็นไหมคะ ไม่เห็นร้านเลยนะคะ คนเดินนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เห็นร้านเลยนะปกติจัดร้านก็จะได้ดูเยอะนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งกัน นะคะ ต้นเล็กต้นน้อยก็ได้กันไปนะคะ นี่นะคะ ร้านนี้ขายเกลี้ยงเลยนะคะ ไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ เนี่ยโหขายเกลี้ยงนะ นี่บุ้งมาเป็นวันที่3นะคะ วันอาทิตย์นะคะ บางอันก็จะเป็นกล่องๆอย่างนี้นะคะ ร้าน ต่างๆนะคะ ไปค่ะ กล้วยไม้นะคะสีสันนะคะงาน International Orchid นะคะ ก็จะไม่ได้มีออคิดหรือกล้วยไม้อย่างเดียวนะคะ โอ้มาดูนะคะเขาจะมีแฟชั่นในการปลูกกล้วยไม้นะ ทำเป็นตะกร้า แล้วก็ที่ชื้นๆให้กล้วยไม้ได้นอนนะคะ นะคะไปเราไปดูกันอีกส่วนหนึ่งนะคะ ร้านนี้ก็เยอะนะคะนี่ นะคะสวยนะ เหมือนจตุจักรบ้านเรานะคะนี่จตุจักรบ้านเรานะคะ เยอะเลยนะคะ มีกล้วยไม้สายพันธุ์แปลกๆนะ ใส่ตะกร้อขายนะคะนี่นะ สวยงามนะคะอ่ะเดินดูต่อไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ นี่เขาก็มี ไอเดียในการปลูกต้นไม้นะคะ โอ้โหนี่ไหมสวยไหมคะเนี่ยนะ เมืองไทยเราเจ๋งกว่านี้เยอะนะคะเมืองไทยเราก็เจ๋งกว่านี้เยอะนะ นะคะขายก็สนุกสนานนะมีความสุขนะกล้วยไม้โอเค เราเดินไปอีกโซนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นพวกองค์กรเลยนะคะ ส่วนนี้เป็นลายซื้อน้ำนะคะ ขายแค่น้ำมะนาวนะคะ นะคะ ก็ลายยาวไปถึงนู้นเลยนะคะนะคะ ฝรั่งรอคิวไม่มีการตบตีนะคะ นะคะก็ดูกันต่อไป ทั้งเยอะทั้งใหญ่นะคะ เนี่ยวัยรุ่นมาขายกล้วยไม้นะคะทำงานทำอาชีพกันนะคะ นี่ สวยงามนะคะโห สวยงามนะคะไปดูนะ เยอะมากค่ะ แล้วมีคนไทยมาขายอาหารด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ Orchid She will of every color นะคะ เขาบอกว่ากล้วยไม้เป็นนินจินดาสำหรับ Color เลยนะคะโหตอนนี้นะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็ไปอันนู้นกันไปดูอ่ะดูร้านที่ ยังไม่ open นะคะโหผสมสีนะคะ สวยงามนะคะ นะคะเออร้านนู้นก็เป็นร้านขายของคนไทยนะคะ ไปดูกันนะคะ
Buddies over there.
Yes, okay.
¿Quieres algo tomar? Agua.
นี่นะคะ อันนี้ก็มีอาหาร กรีกนะคะ ลายยาวนะคะ แล้วก็นี่มีอาหารไทยนะคะ มีอาหารไทยด้วยนะคะ อันนี้อาหารไทยนะคะ ที่งาน International Orchids Festival นะคะ นี่ค่ะ ใครรู้จักคุณนกนะคะ คุณนกวัดพุทธคำศรีนะคะ ก็มาเปิดร้านขายนะคะ อาหารไทยนะคะก็busy ขายไม่ทันเลยนะคะ อาหารไทยนะคะ busy มากนะคะ นะคะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห busy นะคะ นะคะ มี grilled pork grilled chicken มีผัดไทย มี sesame chicken มี lo mein มีข้าวผัดนะคะ แล้วก็มีspring roll นะคะ หรือเขาเรียก egg roll แล้วก็ red curry นะคะ เป็น main อาหารไทยที่ว่าขายนะคะ แล้วก็เป็นช่องทางอาชีพนะคะ ถ้าเรามีฝีมือทำอาหารไทยนะคะ ไม่ว่างานอะไรเนี่ยก็จะคนก็จะ need อาหารที่จะรับประทานนะคะ นี่เป็นไก่ย่างหมูย่างนะคะ นี่บรรยากาศดีนะคะ ขายนะคะ นะคะน่ารับประทานมากๆนะคะ โอเค ไปก่อนพี่ลายยาว เดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวเดี๋ยว นะ ด้านนู้นก็เป็นมีน้ำพุ น้ำตกด้วยนะคะเขาสร้างน้ำตกใหม่นะคะ นะคะ อาหารนะคะ ก็มีfood truck ตรงนู้นนะคะเดี๋ยวขอเดินไปดูหลายๆร้านนะคะ นี่เป็นอาหารกรีกนะคะ เป็นอาหารกรีกนะคะ อาหารกรีกก็จะมีอะไรบ้างเนี่ยไปดู อาหารกรีก Greek food นะคะนี่ คือกล้วยไม้สวยมาทานอาหาร แล้วก็มีfood truck เป็น American food truck นะคะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย jerk chicken wrap drink มาดูหน่อยแล้วกันนะคะ เดินมาดูอาหาร นะคะ food truck นะคะ อันนี้ไม่มีอาหารโชว์อะไรนะ ขายอาหารเมนู jerk chicken อะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นอาหารอะไรก็ไม่คนขายเป็นคนผิวสีน่าจะเป็น อาหารคิวบันนะคะ
That had no water in it the last time we were here.
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ Fruit and Spice Park นะคะ ปีก่อนนะคะ ที่เรามาก็ยังไม่มีนะคะ ส่วนของน้ำตกนี่นะคะ เดี๋ยวบุ้งจะซูมให้ดูนะคะนี่น้ำตกนะคะ นี่นะคะ น้ำตก พี่เดล last year we didn't see this thing, right? They just built it, right, Dale, right? They put water lily a lot.
It's called water lily. It's gonna be have a little flower, white, pink, blue, whatever.
Yeah, go walk up to it. There's a ton of fish in there.
Oh, okay, that's beautiful นะคะ คนก็มานั่งอาศัย รับประทานอาหารได้นะคะนี่นะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ Fruit and Spice Park นะคะ ร้านอาหารนะคะนี่ค่ะมานั่งทานนะคะ นี่นะคะ Oh, I shall I'll hit that. Wow. Excuse me. Sorry. ร้านนี้นะคะกล้วยไม้สวยมากหนาแน่นนะคะ ใหญ่จริงๆนะคะอันนี้ ร้านนู้นก็ขายเกลี้ยงนะคะขายเกลี้ยงนะคะ ขายเกลี้ยงนะคะแล้วก็นี่ร้านกล้วยไม้นะคะ ใหญ่มาก How much is this one? How much is that one? How much is that?
90.
Huh?
90.
$90. Okay, it's beautiful. Wow. This is a large orchid shop นะแล้วก็ขายบ้านด้วยนะใบด่างใบต่างๆนี่ที่ใครชอบนะคะก็มีขายนะคะ นะคะ สวยมากนะคะ